สวัสดีค่ะวันนี้จะมาร้องเพลงกอดฉันของจารุณีสุนทรีสวัสดนะคะไม่มีอะไรทำก็ร้องเพลงนั่นแหละไม่แพ้ก็ชนะธรรมดากฎเกนเรานั้นเป็นผู้เล่นยอมรับความเป็นจริงไม่ต้องการอยู่ฟื้น คืนรักเธอกลับไปเจ็บนี้ม่โทษใครในเมื่อฉันเลือกเองรู้ว่าต้องตัดใจทั้งที่แสนจะทรมานเขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็นอดีตก็ชฉัน ให้นา,นานได้ไหมเป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลาไม่รังเธอวิน,นรอกนาะแค่ทำเป็นรักก่อนจากกันไปจะไม่ร้องไห้ ฉันขอสัญญาก็ฉันให้ได้นานได้ไหมเป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลาไม่รังเธอไว่นานรอบนาะแค่ทำเป็นรัก ก่อนจากกันไปจะไม่ร้องไห้ฉันขอสัญญาจะไม่ร้องไห้ให้เห็นน้ำตาเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันบ๊ายบาย